สวัสดีค่ะ พี่น้องนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่อยู่หน้าเวที แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทย Voice นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอเชียและอัปเดตด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ก็วันนี้แหม่รู้สึกยินดี มีความสุขนะคะ มีความสุขกับไปกับคู่บ่าวสาวนะคะ วันนี้ก็นับว่าเป็นวันมงคลนะคะ เป็นวันธงชัย เป็นวันที่ยิ่งใหญ่นะคะ ของคู่บ่าวสาวและพี่น้องประชาชนนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะคะ วันนี้ก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะ เพราะกำลังอยู่ใน ชั่วโมงที่มีความสุขใช่ไหมคะ ก็ต้องอวยพรด้วยนะคะ ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะ ขอต้อนรับสะใภ้กวปนะคะ ขอให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขนะคะ มีความรักยืนยาวเป็นรักนิรันดร์คู่กับประชาธิปไตยตลอดไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ ขอมอบเพลงนี้ให้คู่บ่าวสาวนะคะ ถึงพิธีการแต่งงานใช่ไหมคะ จะไม่ไม่มีโรงแรมหรูหรูหรานะคะ เอาเป็นว่าเราก็มีความสุขแล้วกันนะคะ ของนักต่อสู้ ขอเพลงนี้มอบให้คู่บ่าวสาวนะคะ วิมานดินค่ะ ฝากรักเอาไว้ บอกไปเป็นแสงดวงดาวที่ส่องประกายวับวาววางอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสดใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องดวงดวงด้วยดวงตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสาน ต่อด้วยรักละไม คอยกล่อมให้เธอได้อบอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็นวิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลาย เก็บหยาดน้ำตา กลางใจ มาคล้องใจเอาไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลม ข้ามขอบราตรีที่ยาว ให้เธอฝันดี ร้องตามได้เลยนะคะ เป็นวิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลาย เก็บหยาดน้ำค้างกลางใจ มาคล้องใจเอาไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ใน วิมาน ขอบคุณค่ะ นะคะเราก็อบอุ่นนะคะถึงแม้จะเป็นวิมานดินก็อบอุ่นนะคะพี่น้อง ค่ะต่อไปนี้ก็เป็นช่วงปราศัยนะคะแหมไม่อยากจะ ช่วงเรามีความสุขเนี่ยนะคะไม่อยากจะ ให้อุณหภูมิร้อนแรงขึ้นเรื่องการเมืองนะคะเอาเป็นว่า พูดไม่รุนแรงมากแล้วกันนะคะปกติดิฉันก็ไม่พูดรุนแรงอยู่แล้วนะคะค่ะจุดยืนของกวปนะคะที่เรามาเปิดเวทีที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็เปิดหลายๆที่นะคะเพื่ออะไรคะตอนนี้ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิทางการเมืองนะคะนอกสภา ลดความร้อนแรงลง และก็เป็นหน้าที่สสที่ไปทำหน้าที่สภานะคะไม่ว่าพรบนะคะนิรโทษกรรมก็ผ่านวาระหนึ่งไปเรียบร้อย แต่พี่น้องคะกว่าจะผ่านวาระหนึ่งได้เป็นยังไงคะในสภา ค่อนข้าง ฉุดกระชากลากถูนะคะ ในบรรดาสสผู้ทรงเกียรติไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลพอพูดถึงฝ่ายค้านนะคะ ค้านทุกรูปแบบแต่ก็เบาใจสบายใจนะคะผ่านไปวาระหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว และวันนี้พรบนะคะ เอ่อ เอ่อปีสองพันงบประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพรบ กู้เงินสองล้านล้านบาทพรบนะคะ มาบริหารจัดการน้ำนะคะ สามจุดห้า แสนล้านบาท ซึ่งทาง ทางเราเนี่ยนะคะก็สนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้วนะคะแต่ข้อสำคัญที่สุดนะคะถึงแม้ วันนี้พี่น้องประชาชนฟังอภิปรายในสภาไหมคะดิฉันก็ฟังนะคะก็แหม่ชื่นชมนะคะเข้าไปตรงนี้นิดนึงเข้าไปในสภานิดนึงนะคะ วันนี้ชื่นชมสสฝ่ายค้านนะคะคุณคุณอะไรคะคุณวัชระเพชรทองนะคะ ได้อภิปรายตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นงบประมาณต่างๆไม่ว่าในสภานอกสภาฟังก็เลยดูดีนะคะโอ้โหน่าชื่นชมท่านทำหน้าที่ได้ดีมาก สมกับเป็นตัวแทนประชาชนนะคะเลือกเข้าไปทำหน้าที่ในสภา ไม่ว่าสสฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลต่างก็ทำหน้าที่ในสภาได้ใช่ไหมคะแต่มาตายตอนจบค่ะ ใช่ไหมคะถ้าพี่น้องฟังก็คงจะเห็นนะคะว่ามาตายตอนจบตายอย่างไรคะ ขอให้บทสรุปลงท้าย กัดนายกนะคะขอให้กัดขอให้ได้กัดขอให้ได้จิกนิดนึงก็ยังดี นี่เลยค่ะก็คือนิสัยไม่แปลกใจนะคะนี่คือนิสัยและสันดานของพรรคประชาธิปัตย์ แทบจะทุกๆคนเลยนะคะอภิปรายในสภาไม่ว่าจะสสผู้หญิงหรือสสผู้ชาย นี่คือปมด้อยของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ การที่ไปทำหน้าที่ในสภานั้น คุณทำหน้าที่นะคะจะเป็นฝ่ายค้านนะคะไม่ว่าจะเอานโยบายต่างๆตรวจสอบรัฐบาลเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ผลสุดท้าย ขอให้ได้กัดให้ได้จิกนะคะ โอ้โห ฟังแล้วหมดศรัทธาเลยนะคะนี่แหละค่ะก็คือการทำงานของสสผู้ทรงเกียรติในสภาแต่ในเมื่อประชาชนนะคะต้องการมีสภามีการเลือกตั้ง ในระบอบประชาธิปไตยเราต้องอดทนตรงนี้นะคะการกระทำเป็นการแสดงออกของบุคคลคนนั้นเองนะคะบุคคลกลุ่มๆนั้นเองอยากจะสื่อตรงนี้ไปถึงพรรคประชาธิปัตย์นะคะบอกว่า เลิกเล่นเกมการเมืองได้แล้วนะคะประชาชนเขาเอือมระอาและเบื่อหน่าย ใช่ไหมคะการที่จะมาเป็นรัฐบาลนั้นก็ต้องให้ประชาชนเสียงส่วนใหญ่เลือกตั้งเข้ามานะคะ จะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่จะมาล้มรัฐบาลด้วยวิธีใดก็แล้วแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะตอนนี้ประชาชนเข้าหูตาฉลาดขึ้นมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะจะจะเห็นได้ว่าดิฉันจัดรายการวิทยุเนี่ยนะคะพี่น้องประชาชนโทรสายเข้ามาเนี่ยแต่ละท่านนี่โอ้โหมีความรู้สุดยอดเลยนะคะบางท่านเนี่ยเก่งกว่าสสในสภาอีก นะคะนี่คือประชาชนแต่ทำไมเขาไม่ไปเป็นนักการเมืองนะคะ บางคนเขาก็ไม่ชอบเขาก็บอกว่านักการเมืองเนี่ยมันสกปรก เขาทำธุรกิจดีกว่าทำมาหากินดีกว่านี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นถึงจะอย่างไรก็แล้วแต่เราไม่เบื่อในระบบรัฐสภา เราต้องการนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมคะค่ะ ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องการนายกมเจ็ด หรือนายกพระราชทานนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ในสภานะคะทางกลุ่มกวปของเราเรียกร้องนะคะย้ำจุดยืนหนึ่งในเมื่อ เข้าไปทำหน้าที่ในสภาแล้วปัญหานะคะท่านต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตามที่ท่านหาเสียงไว้นะคะแล้วก็แถลงในสภา ก่อนที่จะมาบริหารประเทศชาตินะคะเพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญในเมื่อผ่านพรบเงินกู้พรบต่างๆไปแล้ว ท่านอย่าลืมแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะโดยเฉพาะมาตราสามศูนย์เก้านะคะ เพราะอะไรซึ่งมาตราสามศูนย์เก้าเนี่ยนายอภิสิทธิ์บอกว่า เป็นการแก้ไขเพื่อให้พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร ดิฉันก็ไม่ก็แปลกใจนะคะว่าคุณอภิสิทธิ์ทำไมพูดอย่างนั้น มาตราสามศูนย์เก้าเนี่ย ทำไว้เพื่อใคร กลุ่มอำมาตย์นะคะ เขียนรัฐธรรมนูญ มาตรานี้ไว้ดิฉันจะเอาย่อๆนะคะไม่ลงในรายละเอียดเพราะว่าผู้ปราศัยเยอะนะคะเขาบอกว่าการกระทำความผิดใดๆก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าอดีตปัจจุบันและอนาคต ไม่มีความผิดเลย นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นการนิรโทษกรรมเนี่ยอภิสิทธิ์บอกว่าเอ่อยกโทษให้พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร แต่ในฐานะประชาชนนะคะเราต้องการให้แก้ไขมาตราสามศูนย์เก้านี่คือจุดยืนของกวปและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ รัฐบาลต้องทำหน้าที่นะคะตามที่รัฐบาลได้ใช้นโยบายนี้หาเสียงกับประชาชนก่อนที่จะเข้ามา เป็นรัฐบาลนะคะ ฝากไว้ด้วย แล้วก็ดิฉันจะเอาจุดสำคัญสำคัญไม่ทั้งหมดนะคะเพราะมี นักปราศัยคนอื่นเยอะมากและอีกอย่างหนึ่งต้องบรรจุพุทธศาสนาไว้รัฐธรรมนูญ ถามว่าพี่น้อง เราจำเป็นต้องมีศาสนาไว้รัฐธรรมนูญไหม นะคะเพราะช่วงที่ผ่านมา พี่น้องยังจำได้ไหมคะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปราศัยบนเวทีผ่าความจริง เขาบอกว่า จะให้ ท่านพ่อของเขานะคะสศิวรักษ์ เป็นผู้นำทางศาสนา พี่น้องฟังแล้วรับได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะดิฉันคนหนึ่งแหละที่รับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องประชาชนนะคะที่นับนับถือศาสนาพุทธเราต้องออกมาช่วยกันนะคะ ให้รัฐบาลบรรจุนะคะพุทธศาสนา ในรัฐธรรมนูญนะคะในฉบับต่อไปนะคะ นี่แหละค่ะและอีกประเด็นหนึ่งนะคะขอพูดถึง พี่น้องประชาชนนะคะ อายุมากแล้วใช่ไหมคะ ถามว่ารัฐบาลนะคะต้องขอบอพอพูดถึงจุดนี้ต้องขอบคุณท่านพันธุโทดรทักษิณชินวัตรนะคะ ที่ให้เบี้ยยังชีพ แก่ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ เมื่อก่อนนี้เดือนเท่าไหร่คะหกร้อยห้าร้อย ห้าร้อยใช่ไหมคะ แล้วมารัฐบาลเพื่อไทยท่านนายกยิ่งลักษณ์ให้เดือนละหกร้อยสำหรับคนที่อายุหกสิบบาท เดือนหกร้อยนี่ตกวันเท่าไหร่คะ ยี่สิบบาทแล้วพอใช้ไหม ไม่พอนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยค่าอาหาร ยังต่ำวันละร้อยบาทใช่ไหมคะ ยังประหยัดที่สุดเลยวันละร้อยบาทเพราะฉะนั้นเราขอเรียกร้องนะคะรัฐบาลนะคะ ขอให้เพิ่มเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนะคะอย่างน้อยวันละร้อยบาทเนี่ยก็ตกเดือน สามพัน บาทนะคะกำลังพอดีเลยใช่ไหมคะ ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องการรับจำนำข้าว ทางเราก็เรียกร้องนะคะให้รัฐบาลช่วยเหลือชาวนานะคะ เอ่ออย่างจริงจังและจริงใจนะคะโดยรับจำนำข้าวเนี่ยเกวียนนะคะขณะนี้รับตันละเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมแต่ทางกวปเราเสนอให้นะคะรัฐบาลช่วยเพิ่มขึ้นหน่อยเถอะชาวนาจะลืมตาอ้าปากได้ก็เป็นตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขออภัยค่ะจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือยกระดับชาวนาเป็นชนชั้นกลางของประเทศให้ได้นะคะ ดีไหมคะ ค่ะพี่น้องคะพิธีกรมานั่งรออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ พูดหลักๆสามประเด็นเท่านี้นะคะก็หวังว่ารัฐบาลที่ทำหน้าที่ในสภาคงได้ยินและได้ฟังจากเวทีนี้นะคะและก็ทำตามประชาชนเรียกร้องค่ะก็ขอสนับสนุนรัฐบาลทำหน้าที่ต่อไปให้อยู่ครบเทอมสี่ปีค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไง